เริ่มใช้ นะ
ใช่
หรือว่าเดี๋ยวนี้เด็กแบบว่าเขามีประจำเดือนเร็วสักป.5
ค่ะ
ป.6 ก็มีแล้วบางคนนะ เอาแบบว่าที่คนที่อยากดูแลตัวเองอะครับ อายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้เพราะว่า
ค่ะ
มันแต่ว่าอย่าแบบเด็กทารกอะไรแบบนี้ห้ามใช้นะ <laughs> เด็กยังไม่เข้าโรงเรียนแบบนี้ใช้ไม่ได้นะ
ใช่
อย่าไปใช้
มีคนบอกว่าถ้าส่งต่อชุดบอกนะ ได้เลยไม่ต้องห่วงเพราะถ้าเจนนี่ว่างเจนนี่ก็จะไลฟ์อยู่แล้วปกติเจนนี่ก็ไลฟ์สนุกสนานของเจนนี่
ชุดโชว์นมชอบโชว์นมใช่ไหม
อะไร
โชว์นมไม่หยุดเลย
มา
ตั้งแต่คลอดลูกเนี่ยทำโชว์
แฟนโดนไปแล้ว800บอกว่าจะได้คืน 8,000 โอ้ย
นั่นไง
ไม่มีใครแจกเงินแล้วให้เราโอนเงินไปก่อน
พี่ยูหล่อมากว่ะขอบคุณครับ พี่ไม่ได้ทำบะหมี่ยูจินแล้วล่ะครับขา
กำลังพัฒนาสูตรเถอะ
ยหมดแล้ว
คือตอนนี้ เราขายล็อตแรกหมดแล้วและคนถามล็อตใหม่มาเยอะมากซึ่งกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อเพราะว่าเราก็อยากแบบหนึ่งอยากเพิ่มมันให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นใช่ไหม
ไม่ค่อยว่างด้วย
แต่อยากใส่เนื้ออะไรอย่างนี้ลงไปด้วยไหม
ใช่บ้าน ไม่ค่อยว่างเลย
แต่ขายดีนะ
ถ้าทำก็ทำมาแจกอะไม่ทำขาย
จริงเหรอ
จะทำเป็น ผลิตภัณฑ์ทำให้หล่อขึ้นสวยขึ้นดีกว่า รอดู
ค่ะ
อยากหล่ออยากสวยแบบพี่ยูพี่จีน
อ่ะพี่น้อยนี่รายชื่อที่เจนนี่จด
รอดู
ใส่เลยกล่อง